ทำไมถึงเป็นเครื่อง Ultraformer มีหลักการทำงานยังไง แล้วทำให้เกิดผลลัพธ์ยังไงกับคนไข้ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ เครื่อง Ultraformer 3 เป็นเครื่อง HIFU ชนิดหนึ่งนะคะ HIFU นะคะ ย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound ค่ะ ซึ่งหมายความว่าเป็นการใช้พลังงานอัลตราซาวด์ที่มีพลังงานสูงนะคะ มาใช้ในการโฟกัสนะคะตำแหน่งชั้นต่างๆที่เราต้องการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่อง Ultraformer เนี่ยก็เป็น HIFU ชนิดหนึ่ง แต่ว่าจะมีพลังงานที่ค่อนข้างเสถียรและได้มาตรฐาน สามารถกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนหลังจากที่ได้รับพลังงานไปแล้วเนี่ยได้จริงๆ โดยมีงานวิจัยที่รองรับ และเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องที่หลายๆโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศไทยนะคะ ใช้ในการยกกระชับใบหน้า และเป็นที่ยอมรับนะคะของนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยทั้งเอเชีย ยุโรปนะคะ พอยิงเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะกระตุ้นนะคะให้เกิดการหดตัวนะคะของบริเวณเนื้อบริเวณนั้นเนาะ อันนี้ก็จะเกิดการยกตัวของใบหน้าขึ้นประมาณ 20% นะคะ ความลึกที่ 1.5 มิลลิเมตรนะจะเป็นความลึกนะคะที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบริเวณเนื้อแท้หนังแท้ของเรานะคะทำให้รูขุมขนชัดขึ้น หรือใครมีริ้วบริเวณรอบดวงตาหรือเวณหน้าผากริ้วรอยเนี่ยนะคะจางลงได้ ที่ความลึก 3 ค่ะ เป็นความลึกที่ใช้ในการสลายไขมันค่ะ พอสลายแล้วก็จะเกิดการซ่อมแซมเกิดขึ้นทำให้ใบหน้ากระชับขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อผิวหนังเราหรือเนื้อเยื่อเราเนี่ยนะคะ ได้รับการบาดเจ็บแล้วเนี่ยก็จะเกิดการสร้างคอลลาเจนเกิดขึ้นภายใน 1 เดือนถึง 3 เดือนนะคะทำให้รูขุมขนเล็กลงใบหน้ายกกระชับมากขึ้นอีก หัว 4.5 นะคะ ก็จะลงไปที่ชั้นความลึก 4.5 มิลนะคะ ความลึกตรงนั้นเนี่ยได้ผ่านการวิจัยมาละว่ามีชั้น SMAS นะคะ ก็คือเป็นชั้นที่หมอศัลยกรรมนะคะ ใช้ผ่าตัดยกหน้านะคะ ชั้นนั้นเนี่ยพอมันหดตัวมากขึ้นเนาะ ก็จะทำให้ใบหน้ายกขึ้นนะคะ นอกจากนั้น Ultraformer ก็ยังสามารถสลายไขมันบริเวณพุงบริเวณท้องแขนส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็สามารถยกบริเวณคิ้วนะคะ กับหางตานะคะสำหรับคนที่ตาตกเนาะ ก็จะสามารถยกขึ้นมาให้โหงวเฮ้งดีขึ้นได้ค่ะ
DrSeenBeautyCreator หมอซีนสร้างสรรค์ทุกความสวย